อ่าวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนเรื่องของ kidbright นะคะ kidbright ก็คือสิ่งนี้นะคะ kidbright คือบอร์ดอัจฉริยะ บอร์ดอัจฉริยะนะคะอ่าในตัว kidbright ก็จะเป็นแผงวงจรนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับเขาผ่านคลิปวิดีโอที่หน้าจอนะคะ
พบกับ kidbright ตอนที่หนึ่งแนะนำ kidbright และ kidbright ไอ ดี อี kidbright คือบอร์ดสมองกลฝังตัว พูดง่ายๆก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ที่มีไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถรับข้อมูลประมวลผล
ระหว่างนี้นักเรียนก็สามารถจับ kidbright ของตัวเองขึ้นมาเปรียบเทียบกับหน้าจอได้นะคะว่า
และสั่งงานเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้
แต่ละองค์ประกอบของ kidbright ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ก่อนอื่นก็ต้องเชื่อมต่อแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้อุปกรณ์แต่ละส่วนทำงานได้ kidbright มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าความสว่างและอุณหภูมิได้ อย่างเซ็นเซอร์แสง ถ้ามีแสงสว่างเพิ่มขึ้น ค่าระดับความสว่างก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ยิ่งร้อนขึ้น ค่าอุณหภูมิก็สูงขึ้น ค่าที่วัดได้จากเซ็นเซอร์เหล่านี้ก็จะถูกแปลงเป็นค่าดิจิทัลที่คอมพิวเตอร์อ่านออก เท่านี้ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะได้รู้ว่าตอนนี้สว่างแค่ไหน อุณหภูมิมากหรือน้อยเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีช่องให้เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ภายนอก สามารถเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ภายนอกได้สี่ช่อง คือ in หนึ่ง ถึง in สี่ ก็จะประมวลผลก่อนสั่งงาน ซึ่งตรงนี้แหละจะขึ้นอยู่กับชุดคำสั่งที่เราสร้างไว้ให้ kidbright ว่าจะสั่งให้อะไรทำอะไร ว่าแต่มีอะไรให้สั่งได้บ้าง สั่งจอแสดงผล แอล อี ดี ขนาดแปดคูณสิบหก จุด สั่ง buzzer ให้ส่งเสียงเป็นโน้ตต่างๆ ส่งกระแสไฟฟ้า ห้า โวลต์ให้ช่อง ยู เอส
kidbright ก็จะเป็นอุปกรณ์บอร์ดอัจฉริยะที่เราจะลองเขียนโปรแกรมนะคะเบื้องต้นกัน หน้าตาของโปรแกรมนะคะ kidbright จะเป็นอย่างนี้ค่ะอ่านะคะจะมีเมนูนะคะหลักๆอยู่ซ้ายมือนะคะ มีเมนูหลักๆอยู่ซ้ายมือ อ่านะคะอันที่หนึ่งเลยคือพื้นฐานเมนูพื้นฐาน เมนูพื้นฐานจะประกอบไปด้วยคำสั่งดังต่อไปนี้ หน้าจอที่เราใช้แสดงผลนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด สิบหกคูณแปด นะคะ อันนี้คือ สิบหกคูณแปด นะคะ นักเรียนจะคุ้นๆว่ามันคล้ายๆกับป้ายไฟเชียร์ ป้ายไฟเลยนะ ดาราเกาหลงเกาหลีใช่ไหมเออที่เราเห็นนะ สู้ๆค่ะพี่อะไรต่างๆใช่ไหมคะเนี่ย ระบบการทำงานคืออันเดียวกัน อันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะคะอ่าในคำสั่งพื้นฐานก็จะประกอบไปด้วยคำสั่งเบื้องต้นดังต่อไปนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันลงไปนะคะ อันที่สองจะเป็นคณิตศาสตร์ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าสมการคณิตศาสตร์ เครื่องมือบวกลบคูณหารต่างๆนะคะ การคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ อันที่สามนะคะ เมนูที่สามจะเป็นเรื่องของตรรกะนะคะ ตรรกะนะคะต่างๆนะคะ มากเป็นเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะคะ ที่จะใช้ในการเขียนโปรแกรมนะคะ ที่สี่เป็นเรื่องของการวนรอบนะคะ วนรอบ อะไรที่ทำเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมานะคะ เราจะใช้ เราจะใช้เมนูนี้นะคะ โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เวลามันทำงาน มันจะทำงานแบบวนลูปวนรอบนะคะอ่าและเครื่องมือเกี่ยวกับการรอเสียงดนตรี ที่เวลาเราสังเกตว่าเราเสียบเข้าไปแล้วทำไมมีเสียงดนตรีออกมา นั่นก็คือเป็นโปรแกรมเดิมที่รุ่นพี่เราได้เขียนไว้นะคะอ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับเสียงดนตรีอ่าถ้าเกิดใครเล่นดนตรีเป็นนะคะ สามารถเอาโน้ตต่างๆมาแสดงผลนะคะ เขียนโปรแกรมเป็นการสร้างเพลงหรือทำดนตรีเนื้อเพลงต่างๆได้เลย รอบที่แล้วก็จะมีเพลงอเจ้าเนาะ อเจ้ากำลังดัง รุ่นพี่เราก็ทำเป็นเพลงอเจ้า ให้แสดงผลผ่านบอร์ด kidbright นะคะอ่ามีการกำหนดความดังนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้บอร์ดของเราแสดงผลคำว่า hello นะคะทักทายกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ นักเรียนเปิดโปรแกรม kidbright ขึ้นมาค่ะ เป็นสัญลักษณ์รูปลิงนะคะ รูปหน้าลิงใส่แว่นตานะคะ kidbright นะคะ โอเคค่ะ เปิดขึ้นมาหรือยังคะอ่า เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า เปิดขึ้นมาแล้ว ลากมาเลยค่ะ ลากแล้วปล่อยเลยนะคะ ลากแล้วปล่อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ อยู่ที่พื้นฐานเหมือนกันนะคะ อ่า เลือกเป็น แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะคะ ของนักเรียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
จากไทยครับ
อ่า ของไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เปลี่ยนภาษาด้านนี้ให้เป็นไทยเนาะ จะได้เข้าใจง่าย แต่ถ้าเกิดใครสันทัดภาษาอังกฤษก็เลือกใช้เมนูภาษาอังกฤษได้นะคะ ด้านนี้เลย แล้วก็ลากนะคะ มันเหมือนจิ๊กซอว์เนาะ เป็นบล็อกนะคะ ลากมานะคะ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด นะคะ หนึ่ง อ่า หนึ่งนะคะ สังเกตเห็นว่าด้านหลังมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ยังไม่เติมเต็มใช่ไหม แสดงว่าต้องมีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นการบอกว่าให้แส แสดงผลนะคะ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ก็คือเนี่ยขนาดเนี้ยให้แสดงผลที่หน้าจอนี้นะคะ แบบเลื่อนใช่ไหมคะ แบบเลื่อนนะคะ ให้แสดงผลอะไรล่ะ ให้แสดงผลของอะไรล่ะ ข้อความใช่ไหมคะอ่าอยู่ที่พื้นฐานเหมือนกันค่ะ นะคะ อ่ะอันไหนคือข้อความนักเรียนไหนคือข้อความ อ่ะชี้มือค่ะชี้มือหน่อยไหนคือข้อความคะ อ่ะอันล่างนี้เนาะอ่ะโอเค เลือกเสร็จแล้วข้อความลากลงมาต่อไปที่จอค่ะ อ่า แล้วก็เป็น hello จะเปลี่ยนข้อความก็ได้นะคะอย่างเช่น บ้านเข็กน้อย อ่าบ้านเข็กน้อย school นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วคลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะให้มัน run ผ่านบอร์ดนี้ทำอย่างไร เมื่อเราคำสั่งเสร็จแล้ว กดปุ่มลูกศรสีม่วงตรงนี้นะคะ เป็นการสั่ง run บอร์ดนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง นะอันนี้มันการตรวจสอบว่าอุปกรณ์ ยู เอส บี และบอร์ดมันเชื่อมต่อกันโอเคไหมนะคะ อ่า ถ้ามันขึ้นว่าผ่าน นะคะ แปลว่าอุปกรณ์เราพร้อมนะคะ อุปกรณ์เราใช้งานได้นะ แต่ถ้ามันขึ้นว่าไม่ผ่านหรือ error คือแสดงว่าไม่บอร์ดมีปัญหาก็สายมีปัญหา อ่าโอเคอ่า ข้อความนี้สามารถเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรก็ได้เนาะสมมติเรายังไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วก็ ไปที่สร้างโปรแกรม สมมติว่าอยู่ไหนนะบอร์ดเราอยู่ไหนต้องเปลี่ยนบอร์ดเนาะต้องเปลี่ยนบอร์ด เราไปเปลี่ยนบอร์ดแบบนี้แล้วก็สร้างโปรแกรมรอบนึงเนาะถ้ามันขึ้นไม่ผ่าน ลองสร้างโปรแกรม ไม่ อ่าลองสร้างโปรแกรม ไม่ อ่าลองสร้างโปรแกรม
เหมือนที่เราทำอ่ะ
เอามือมือจับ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 บอร์ดลูก
มายัง เออ มายัง ส่วนมากก็จะมีแต่ผู้สูงอายุที่ยังเป่าเป็นบ้างค่ะ แล้วก็จะหาเรียนได้ยากถึงคุณค่าของวัฒนธรรมของชาวม้งค่ะ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า